สวัสดีครับ ผมจะมาจูนเดินหอบกล่อง McuMax AI นะครับผม กับ Mazda bt-50 Pro ผมเปิดไปที่ระดับ 6 นะครับผม ผมจะลองโหมดหนึ่งดู ผมชอบโหมด 5 นะครับ เสียงมัน ความถี่ค่อนข้างต่ำเลย บูทก็ขึ้นไวนะครับ ผมเปิดโหมดสุดเลย 24 ตลอดเส้นทาง โดยรวมประมาณนี้ครับผม เรือนไม้ ถ้าเป็นหอบช้ามันจะขึ้นอยู่นะครับ วัดรอบ หอบระดับ 6 หอบโลเลยนะครับผม อันนี้เป็นจังหวะ หอบ 8 หอบ 9 หอบ 10 หอบ 11 0คือปิดหอบนะครับผม ปิดหอบแล้วก็เปลี่ยนโหมดเลย ผมใช้โหมด F ไปก่อน กันลืมครับผม โหมด F นะครับ เดี๋ยวผมกดเขาเล่นดู เบาๆเบาๆ เห็นผลชัดเจนครับผม ไม่มีเฟกไม่มีอะไรทั้งนั้น ขอบคุณมากครับ